สวีเดนยันขายกริพเพนฝูงใหม่ สี่ ลำให้ไทย เซ็นสัญญาจัดซื้อปลายสิงหาคมนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก สถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทย โพสต์ข้อความ ภายหลังมีการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องบินรบกริพเพนของกองทัพอากาศไทย ระบุว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆ เพื่อระงับการจำหน่ายเครื่องบินขับไล่ให้แก่ประเทศไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ เตรียมเดินทางไปลงนามสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนฝูงใหม่จำนวน สี่ ลำ ในห้วงเดือน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตาม เครื่องบินขับไล่กริพเพนฝูงใหม่กลายเป็นประเด็น ภายหลังกองทัพอากาศไทย ใช้เครื่องกริพเพนที่ประจำการอยู่ ปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยไทยกัมพูชา จากนั้นกัมพูชาเผยแพร่ข่าว ประเทศสวีเดนระงับการขายเครื่องบินรบ